สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เราก็มาโดดกันอีกแล้วนะครับ โดดกันวันละเกมสองเกม ดันแรงนะครับ วันนี้เราก็มาลงกันที่โพชีนกนะครับ มาลงกันที่โพชีนกอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะมีคนลงด้วยนะ มีคนวิ่งดอกแดกดอกแดกดอกแดกนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมนะแวบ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 นั่นได้ยินเสียงเท้าด้วยนะ ก็ฟาร์มของก่อนนะครับ ไม่รีบไม่รีบนะนี่ไม่รีบนะวันนี้ เราไม่รีบทุกวันนะ ทุกวันก็ไม่รีบอยู่แล้วนะครับ ใจเย็นๆนะ ถ้ารีบเดี๋ยวได้ไปโดดใหม่นะทุกคน ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ เล่นแบบไก่ต๊อกนะคนไก่ครับ อ๋อ แตกนะครับทุกคน เล่นแบบไก่กระตากกระตากนะแอบลอยเข้าไปทั่วนะครับ เอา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 ไงเอาไงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไงแตกนะนี่นะ ถ้ารีบก็จะได้ไปโดดใหม่นะครับ ทางนี้ก็มีนะครับ นี่จุดแดงขึ้นเนาะอยู่นะ ยิงเราด้วยนะ ไม่รู้ปืนอะไรนะ ยิงหม้อแม่หม้อแม่นะ ยิงเจ็บเหมือนมดกัดเลยทีเดียวนะ เราจะวิ่งวนอยู่ บนบ้านฟาร์มนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ อ๋อ โอ้โห วิ่งขึ้นมาแบบนี้ เอาของมาเสิร์ฟด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะที่รักจุ๊บจุ๊บ เอาของมาเสิร์ฟถึง อ่าบนบ้านเลยทีเดียวนะ โอเคนะ แป๊บเดียวก็สามคิวไปแล้วนะ ตอนนี้นะ ตรงนี้นะ โพชินกนั่นเองนะครับ พันยาก่อนนะครับ รอต่อรอต่อนะเฮ้ย มีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาทุกคน ยิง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  โอ้โห วิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยเลอพ่อนุ่ม เอาของมาเสิร์ฟอีกแล้ว ขอบคุณนะครับ อุ้ย มีคนวิ่ง มี มีคน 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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่แตกนะครับ โอ้โห อยู่ดีๆก็มีคนเอาของมาเสิร์ฟ เก็บของก็นะ เก็บเสร็จก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านเหมือนเดิม รอก่อนนะ โอ้ มีคนวิ่งมา มีคนมา โอ้โห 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 อือหื ต่างคนต่างยิงไม่ถูกนะครับ เกือบคิดไปแล้วนะทุกคนนะยิงไม่ถูกนะแล้วปืนก็เข้าสโคปอยู่ด้วยนะทุกคนโอ้โหนะบอกแล้วนะ เล่นไก่แบบนี้นะครับ ใครที่จะมาเล่นด้วยต้องคิดดีๆนะว่าจะไหวหรือเปล่า มีคนยิงกันมีคนยิงกันอยู่ฝั่งนู้นนะขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย แอบส่องอยู่นะครับ ก็วิ่งวนดูหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีคนยิงกันฝั่งนู้นอีกแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปส่องดูนิดนึงนะ ขอแอบหน่อยนะแอบหน่อย ขอหลอยหน่อยหลอยหน่อยหลอยหน่อยนะ ขอสักคิวสองคิวได้บ่ ไหนละส่องส่องหานะไม่เห็นนะทุกคน ไม่มีจุดขึ้นเลยนะ เอากระโดดลงมาแล้วนะครับ มาหาคิวนะโอ้ยิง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 เอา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  โอ้โห เอาไงเอาไงเอาไงนะ วิ่ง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  วิ่งใส่กันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่านะทุกคน นี่ เป็นที่สูงนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพ่อหนุ่ม ได้ยินเสียงเท้าวิ่งอยู่นะอยู่ใต้บ้านนี่แหละนะทุกคน ยังไงยังไงมาแล้ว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  อยู่ไหนอยู่ไหนขอยิงหน่อย โอ้โหนะแอบเข้าไปสักก่อนนะโดนไปแค่หนึ่งนัดนะครับ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีนะวิ่งวนอยู่บนบ้านนี้แหละนะไม่ลงไปหรอก แหมเห็นนะอยู่ตรงเสานะ เราไม่ลงไปนะเราจะเล่นอยู่ข้างบนนี่นะทุกคน เราจะวิ่งวนอยู่บนนี้นะครับ หรือเราจะไปเล่นบนหลังคาดีนะทุกคนกระโดดขึ้นหลังคาดีไหมไปมา นี่บนหลังคามี พรมวางไว้ด้วยนะนอนกันก่อนไหมนะมีปูพรมไว้ด้วยนะ มีเสบียงรอนะอืมนึกว่าจะกระโดดขึ้นมานะ รอเลยนะ กระโดดขึ้นมานี่นะรอเลยอะ ถือปืนลูกซองรอเลยทีเดียวนะ หวานเจี๊ยบเลยนะ ไม่ขึ้นมานะเราก็วิ่งวนอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะมีคนยิงกันอยู่ตรงนู้นนะไกลๆนะ เอาไงดีนะขอส่องหน่อยขอส่องหน่อยนี่กระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่นะพ่อหนุ่มเสื้อส้มนะกระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่เองนะ มีไอ้ดอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน แต่ยังไม่มีใครเก็บนะ ดูพ่อหนุ่มเสื้อส้มจะเก็บหรือเปล่านะ แล้วก็สับยิงตรงไกลๆด้วยนะไม่เห็นนะสับมั่วนะ มั่วตัวตัวเหลงไปนั่นแหละ ก็วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อได้คิวฟรีนะ อย่าอยู่นิ่งนะ อย่าอยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งเดี๋ยวหัวโยกนะครับ เดี๋ยวหัวโยก ก็วนไปวนไปนะ สอดสายสายตาแลมองด้วยนะ อุ้ยเหมือนมีคนกระโดดขึ้นมาบนหลังคาเลยนะ อุ๊ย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 ไอวอไอวอนะ มีคนยิงเรานะจากทุ่งหญ้าไกลๆนู่นเลยนะ แอบส่องแอบส่องนะ มีคนยิงเราจากไกลๆนะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ อุ๊ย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  ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นใจเย็นนะ วิ่งวนอยู่บนนี้ก่อนนะครับทุกคน ก็ให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ นี่ก็กระโดดวิ่งกระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่เองนะ โดนต่อทีละเล็กทีละน้อยนะเราเนี่ย มีคนวิ่งมาไหมนะ วงเริ่มบีบแล้วนะ ยิงยิงยิงนี่แตกนะนี่ ตอดดีนะ ตอดดีนะ ตอดทีละเล็กละน้อยนะ โดนส่วนกลับเข้าไปนี่ อ๋อ มีอีก มีอีก มีอีกนะ มีอีก มีอีกนะ โอ้ เอาไงดีนะ เอาไงดีนะ โดดลงฝั่งนี้ดีกว่ามั้งนะ เออ ไป ลงฝั่งนี้กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวดู AirDrop หน่อยนะว่า AirDrop มีอะไรให้เราเล่นมั่งนะทุกคน นี่ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ช้าๆได้แชมป์นะทุกคน มีคนวิ่ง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  โอ้ ยิงไม่โดนเลย ไกลเกินนะ ไกลเกิน ยิงบอถือ วันนี้กล่องใครไม่รู้นะ ขอเก็บนิดนึง ไปไปไป เราวิ่งไปทางนี้ดีกว่านะทุกคน ปล่อยให้คนอื่นเขาวิ่งเข้าวงไปก่อนนะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปได้นะ เดี๋ยวค่อยตามเข้าวงนะครับ โอ้โห วงแรงเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บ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  วงเจ็บ วงเจ็บนะ ผัดยาก่อนนะ ยาจะพอหรือเปล่านะ ยาจะพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปเอายาในตู้ดีกว่านะทุกคน นี่ในตู้มียากองใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราได้ยากองใหญ่แล้วเราค่อยไปต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อ เอาไงดี เอาไงดี วิ่ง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  มีรถนะ มีรถอยู่ตรงนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็ขับรถเข้าวงได้นะ ก็ใช้ได้นะใช้บ่อยอยู่นะรถตรงนี้นะเอา กระโดดขึ้นผิดถูกถูกเลยนะ ไปวืนวืนวืนนะวงไม่ไกลนะวงไม่ไกลนะวงอยู่แถว โรงงานนี่เองนะเลยโรงงานไปนิดนึงนะ วงอยู่หอนาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวเรา จอดรถลงเล่นแถวนี้ก็ได้นะทุกคน พันยาให้เรียบร้อย เอาวงมาอีกแล้วนะบีบมาอีกแล้วนะ วิ่ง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  แอบส่องหน่อยนะวงมานะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นข้างในนู่นนี่ดีกว่านะครับทุกคน ลุ้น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 นะลุ้นว่าเกมนี้เราจะ อ่ากินไก่หรือเปล่านะได้กินไก่ได้บูย่าหรือเปล่านะครับเอ้ยข้างล่างมีข้างล่างมียิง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงไม่แตกนะทุกคน แต่ก็เจ็บหนักนะสาหัสนะครับ วิ่งสายน้ำเกลือระยงระยางเลย แตกนะเรียบร้อย ก็มีอีกนะข้างล่างก็มีอีกนะเพราะเมื่อกี้นี้ กำลังไฟกันอยู่นะก็ยังมีตัวอยู่ด้านล่างอีกนะครับ เอาไงเอาไงเอาไงเสียงวิ่งมาวิ่งมาโอ้โห ใจเย็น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 แตกนะทุกคน ทำไมเขาไม่ใช้ปืนชาร์จนะทุกคน ใช้ปืนไกลเข้าชาร์จเฉยเลยนะน่าจะหยิบผิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเคนะ มาลุ้นกันต่อนะว่าเกมนี้เรา จะได้บูย่าได้กินไก่หรือเปล่านะครับ ลงแรงนะครับแรง โหมดทั่วไปนะครับ วิ่งวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนนะ หาด้วยนะไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยนะอ่าวงอยู่ตรงนี้นะเราก็ยังอยู่ในวงอยู่นะครับ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะไม่รีบไม่รีบ น่าจะอยู่กันทั้งหอนาฬิกานะครับเดี๋ยวลงไปดูกล่องข้างล่างสักนิดหนึ่งนะ มีของอะไรให้เราหรือเปล่า เอาขอดูของหน่อยนะไม่มีอะไรไปต่อไปต่อนะครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะเอาไงดีนะขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าไหมนะเล่นตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะ ขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าครับ ข้างบนมองลงมายังได้เปรียบนะ เล่นตรงนี้รู้สึกว่ามันจะอึดอัดคับแคบไปนะครับ เอาเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ หนึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมโอ้ลืมลืมดูนะ เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาไงดีเอาไงดีนะวงอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะวิ่งเลาะ เลาะขวาไปดีกว่านะนี่เลาะหน้าโรงงานไปดีกว่านะไปเข้าวงนะเพราะวงอยู่ตรงนู้น อีกหนึ่งตัวก็น่าจะอยู่ฝั่งหอนาฬิกานะครับ โอ้ยยิงยิงอ๋อขึ้นมานี่แล้วนะไวซะด้วยนะพ่อนุ่ม โอ้โห มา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  ก็มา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  มาเลยมาเลย ก็มาดีครับ ก็มาดีครับนะวิ่งวนวิ่งวนนู้นนะ แอบต้นไม้นะ พ่อหนุ่มไม่มีไอวอลแน่เลยนะพ่อหนุ่มนะ เอาไงเอาไงเอาไงมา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 โอ้วิ่งมามอบเลยทีเดียว เรียบร้อยนะเกมนี้ก็กินไก่บูย่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ